สวัสดีครับผม Dslrshop นะครับวันนี้เราจะมารีวิวไฟตัว LJ60W นะครับตัวนี้เป็นไฟ RGB นะครับเป็นไฟสำหรับใช้ในการตกแต่งสีนะครับผม เป็นลักษณะของการพกพาได้นะครับขนาดไม่ใหญ่นะครับก็จะมีด้ามจับได้นะครับหรือจะใส่ขาตั้งไฟก็ได้นะครับ control ได้ก็คือด้านหลังจะสามารถเป็นปุ่มกดได้นะครับหรือจะ control ผ่านทางรีโมทก็ได้เหมือนกันนะครับผม ตัวไฟตัวนี้สามารถใช้อะแดปเตอร์เสียบตรงก็ได้หรือในชุดเขามีแบตเตอรี่แพ็คให้นะครับผมเป็นแบตเตอรี่แพ็คอย่างนี้ ก็คือเหมาะสำหรับการถือออกไปข้างนอกในงานต่างๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะครับ นะประกอบไม่ยากครับ แล้วก็เสียบสายตรงนี้ ตัวแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้สามารถใช้ตัว F 970 ได้นะครับผม2ก้อนนะฮะพอถ้าเราใส่แบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่านี้มันก็จะใช้ระยะเวลาในการใช้งานได้นานขึ้นนะครับ นะครับพอเปิดมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมเราก็สามารถกด control เปลี่ยนสีไฟได้นะครับผมตัวเขาเองเขามีโหมดให้เลือกนะครับผ่านทางรีโมทได้หลายโหมดนะครับจะเป็นการเปลี่ยนสีเองหรือเราจะเลือกเป็นสีใดสีหนึ่งก็ได้นะครับผม นี่ก็จะมีลักษณะของโหมดต่างๆนะครับ ของการกระพริบก็มีนะครับผม สำหรับใครสนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ